สวัสดีครับช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครับครั้งครับ มื้อนี้มากับตอนเที่ยงๆแล้วครับ มื้อนี้ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มาให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันครับ มื้อนี้บรรยากาศท่ามกลางสายลมครับสิมีอาจสิมีเสียงลมเสียงซ้อนแทรกซ้อนแน่ครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเป็นแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามครับ ช่องของแอดลงเฉพาะใน YouTube ครับหากเจอในช่องทางอื่นก็เป็นของปลอมครับ แอบอ้างเอาไปใช้โดยไม่รับอนุญาตครับ มื้อวานนี่เขาเจาะแตกตรงๆครับปกติครับ วี ไอ พี ครับ มื้อนี้ก็ มาปังมาตามกันต่อครับ มื้อนี้ก็ปังๆอีกคือเก่าล่ะครับ ครับ เลขเด่นเลขชุดเลขวินมื้อนี้ครับผู้ใดถนัดจับวินก็จับครับ ห้าหกแปดสี่หนึ่งครับ หาเด่นมากๆเลยครับมื้อนี้ห้าหกแปดสี่หนึ่งครับ ห้ากับหกครับวิ่งลูดครับวิ่งลูดสองตัวเป็นห้ากับหกครับ ตัวเดียวเป็นห้าครับ ตัวเดียวเป็นห้าครับ เบิ้ลห้าห้าหกหกครับเบิ้ลห้าห้าหกหกเน้นไปที่ห้าห้าครับ ชุดสองตัวเจาะครับ ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าหก ห้าแปด หกหนึ่งหกสี่ หกแปดหกเก้าครับ หกเจ็ดตัวหนึ่งก็สวยครับอีกหก หกตัวหนึ่งกับหกเจ็ดครับ ชุดสามตัวครับชุดสามตัวที่แอดจัดมาให้ ห้าหกแปดหกแปดสี่ แปดสี่หนึ่ง หนึ่งสี่หก หนึ่งห้าหนึ่งสี่ห้าหกครับ ห้าหกสี่สี่ห้าหกครับ ครับ ตัวระวังครับ ตัวระวังหรือว่าตัวกันนะครับ มื้อนี้ให้เป็นระวังสามครับ สามเจ็ดสามแปดครับระวังสามเจ็ดสามแปดครับ ถ้า วิ่งรูดสามตัวกับห้าสามหก ห้าหกสามนี่แหละครับ เด่นๆครับห้าสามหกครับสามตัวครับ ครับแนวทางก็มีเขามีหลุดนะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณครับ เมื่อวานนี่มาแบบปังปังปังครับ มื้อนี้ก็ว่างตอน เที่ยงเที่ยงก็จัดตอนเที่ยงเที่ยงนี่แหละเนาะครับ แล้วแต่ เวลาเวลาเนาะครับสิว่างจาก การงานยามใดก็จัดตอนนั้นครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาเป็นกำลังใจมาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันทุกมื้อทุก ขอบคุณหลายๆครับ มื้อนี้ก็คือสิปังคือเก่าครับ ครับถ้ามักก็อย่าลืมครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ